Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักคนโสดของชาวธาตุลมทุกๆท่านนะคะ ชาวราศีเมถุน ชาวราศีตุลและชาวราศีกุมนะคะ ประจำเดือน หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนะคะว่าความรักคนโสดนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างจะไปในทิศทางไหนนะคะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ ก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาวลัคนาราศีก็สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ขอเริ่มต้นคนโสดกันก่อนเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยในช่วงนี้ The Emperor เกิดขึ้นนะคะสี่ไม้เท้าเกิดขึ้นไพ่สวยนะเจ็ดไม้เท้านะคะ Temperance แล้วก็เก้าไม้เท้าหนึ่งดาบ Death สามดาบนะคะ Queen ถือมือไม้เท้าแล้วก็หกถ้วยมันออกมาบอกว่าระวังคนรักเก่าจะวนกลับมานิดนึงนะสำหรับคนโสดนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังคนรักเก่าปัญหารักครั้งเก่ากำลังจะวนกลับมาให้คนโสดนั้นได้กระชุ่มกระชวยหัวใจหรืออาจจะเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะถ้าไม่กระชุ่มกระชวยหัวใจก็อาจจะมีความรู้สึกโกรธเกิดขึ้นหรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนะคะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไม่เป็นอย่างที่เราคิดหลายสิ่งหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเกิดขึ้นอีกนะคะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยละกันนะคะถ้าไม่ใช่คนรักเก่าก็ยังคงจะเป็นคนเก่าๆนั่นแหละเนาะที่จะกลับมาวนเวียนนะคะกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีนะคะหรือว่าคุณเองนั้นอาจจะได้เจอคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยที่เป็นรักต่างวัยนะคะมีในเรื่องของความแตกต่างเกิดขึ้นมีในเรื่องของระยะห่างเรื่องของระยะทางเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเข้ามาจีบเรานะคะเข้ามาขอโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์เนาะหรือว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังมาค่อนข้างที่จะเยอะอายุมากกว่าแต่การเข้ามาจีบของเขานั้นนะคะน่าจะเป็นการจีบแบบออกแนวสายเปย์เลยก็ว่าได้เนาะยังไงก็ต้องดูดีๆนิดนึงละกันนะคะแล้วเดี๋ยวจะเป็นประเด็นเดี๋ยวจะเป็นปัญหาถ้าเกิดใครที่เจอกับรักครั้งเก่าเนี่ยคนรักเก่าถ้ากลับมาง้อกลับมาขอคืนดีมาในรอบนี้นะคะเขาอาจจะกลับมาขอคืนดีโดยการ ไปในสถานที่เก่าๆนะคะหรือว่าพูดคุยเรื่องเก่าๆหรือรวมไปถึงนะคะเป็นสายเปย์เลยก็ว่าได้เนาะพยายามหาสิ่งของมีค่าที่เรารู้สึกชอบอะไรที่เราชอบเขาก็จะพยายามทำให้กับคุณเพื่อที่จะได้ใจเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะคะหลักๆเลยชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมอยากให้คุณระวังคนรักเก่าจะกลับมาในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้ทำให้คุณได้มีทั้งเครียดนะมีทั้งกังวลมีทั้งหวั่นไหวมีทั้งมีความรู้สึกดีมันอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มีความเอ๊ะมันกลับมาเป็นแบบเดิมอีกแล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ละกันเนาะก็เท่ากับว่า นะคะ มีคนเข้ามาแหละนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่คืบหน้า มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองนั้นเนี่ยยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่อะเนาะ บางทีเนี่ยคนที่เข้ามาในชีวิตหรือว่าแม้กระทั่งคนเก่าหรืออะไรก็ตามอะนะคะ จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับเราแล้วหรือยังนะคะ คุณเองนะคะยังค่อนข้างคิดเยอะคิดมากเหงาๆอยู่เนาะ ไม่กล้าสานสัมพันธ์กับใคร เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ มีอาการน้อยใจบ้างเนาะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเห็นได้ชัดนะว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านจะโฟกัสตัวเองเป็นหลักสนใจตัวเองเป็นหลัก ด้วยความเป็น Temperance เกิดขึ้นมันหมายความว่าเป็นการประคับประคองเป็นการพักใจนะคะ เป็นการดูแลเยียวยาหัวใจตัวเอง ยังไม่ได้พร้อมที่จะตัดสินใจในการเปิดใจให้กับใคร ในช่วงเวลานี้เนี่ยขอ มันเหมือนกับว่าเราเองอยากจะทบทวนตัวเองก่อนนะคะ อยากที่จะพิจารณาตัวเองก่อนว่าในอดีตที่ผ่านมากับความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย หรือมันไม่ได้ดั่งใจที่เวลารักใครแล้วมักจะมีคนกลางเข้ามาตลอดเวลา หรือเวลาที่เราให้ใจใครแล้วเนี่ย คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ย เขาเรียกว่ามันมักจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ คือเปลี่ยนแปลงหมายความว่าส่วนใหญ่คนที่เข้ามาหาเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีอาการ เขาเรียกว่าไงคะ สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย พอรักกันไปสักพักมันเหมือนกับเรารู้สึกเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว มันเหมือนกับเรามีความพยายามในการกระตือรือร้นในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียวมาโดยตลอด เหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นอาการที่คุณค่อนข้างที่จะกอดความรู้สึกเอาไว้อยู่เพียงลำพังเนาะ ไม่กล้าเปิดใจให้กับอะไรมากและไม่ไม่ไม่คาดหวังกับความรักด้วยนะคะ คือก็มีความแอบกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ แอบบอกเลยว่าคนโสดเนี่ยเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ friendly หรือเปิดใจนะคะ ใครที่เข้ามาเราก็พร้อมที่จะคุย อาจจะได้เจอกันจากในส่วนของหน้าที่การงานนะคะ การงานทำให้เราได้มาพบเจอกันนะคะ หรือว่าอาจจะได้เจอกันจากทางไกลเนาะ ต่างชาติต่างถิ่นนะคะ The Emperor บ่งบอกถึงคนที่มีความมั่นคงสูง ต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คนที่เกิดในชาวธาตุไฟหรือว่าคนที่เกิดในชาวราศีเมษนะคะ รวมไปถึงชาวราศีพิจิกก็มีโอกาสนะคะ ที่ชาวธาตุลมนั้นจะได้เรียนรู้หรือว่าเปิดใจนะคะ ในการเรียนรู้ในการพูดคุยกันนะ คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยมันจะเป็นการจีบที่ต่อเนื่องมากๆเลยนะ เป็นการเข้าหาแบบต่อเนื่อง เป็นการพยายามเข้าหาเรามากๆ พยายามทำให้เรารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ อาจจะเข้ามานะคะ ด้วยการใช้สิ่งของมีค่า เพื่อที่จะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวว่า กับการที่เขาให้เราเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขาต้องการที่จะสื่อจริงๆว่าเขากล้าที่จะเสียสละนะคะไม่ได้ว่าจะมาดูถูกเราว่าเราอยากได้สิ่งของอะไรนะมันเป็นการแสดงออกถึงว่าเขานึกถึงคุณนะคะเขาพร้อมที่จะรับผิดชอบคุณในทุกๆเรื่องถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือเขาก็พร้อมที่จะ support แต่แอบมองว่า ชาวธาตุลมทุกท่านช่วงนี้ก็จะค่อนข้างฟุ้งซ่านในระดับหนึ่งนะคะอารมณ์แปรปรวนอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะหลายๆท่านนี่ ยังอยากที่จะพักใจก่อนยังไม่อยากที่จะชัดเจนในการตกลงปลงใจกับใครในช่วงนี้ยังไม่กล้า ถ้าสมมติว่าคุณกำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่ในช่วงนี้จากเดิมอะเนาะที่คิดมาว่าจะบอกเขาดีไหมนะคะถ้าบอกไปแล้วมันจะเป็นแบบไหนในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองเกิดขึ้นก็คงจะยังเก็บเอาไว้ในใจหรืออาจจะได้ข่าวคราวมานะคะข่าวสารที่ทำให้คุณรู้สึกโดนหักอกมาว่าคนที่แอบชอบนั้นเขาได้ไปเปิดใจกับคนอื่นแล้วหรือมีเจ้าของไปแล้วเป็นเรื่องที่เป็นความจริงเข้ามาทำให้เรารู้สึกอกหักผิดหวังนะคะอกหักทิพย์ยังไงก็ต้องเยียวยาหัวใจกันไปแล้วกันเนาะชาวธาตุลมนะคะคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามานะอย่างที่บอกไปนะคะสำหรับใครที่ไปแอบชอบคนอื่นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่สมหวังเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าโสดจริงๆจังๆเนี่ยคนที่เข้ามาก็ยังเป็นคนที่เรารู้สึกไม่ถูกใจช่วงนี้จะเห็นว่าชาวธาตุลมทุกๆท่านนั้นตั้งหน้าตั้งใจทำงานอย่างเดียวคาดหวังกับความรักนะคะอยากที่จะรักใครสักคนหนึ่งแล้วอยากรักแบบจริงจังไปถึงกับขั้นได้ใช้ชีวิตคู่ถึงขั้นได้แต่งงานอยู่กันไปจนแก่เฒ่านะคะอยากได้ใครสักคนที่มาดูแลหัวใจเราแบบจริงๆจังๆอะเนาะไม่ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์ก็พอแล้วแต่ในขณะเดียวกันคือพอเขาจะเอาเราจริงๆนะพอเขาจะจีบคุณจริงๆคุณจะมีอาการรู้สึกไม่กล้าที่จะเปิดเผยหัวใจตัวเองสักเท่าไหร่โดยสรุปโดยรวมแปลว่า ธาตุลมเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณดู friendly นะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็คือมีความซับซ้อน มีความคาดเดายาก คนจะเข้ามาจีบมักจะเข้ามาไม่ถึงตัวเราสักเท่าไหร่ จะมีกำแพงอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างหนาแน่นมากๆที่คุณเนี่ยปกป้องหัวใจเอาไว้มากๆเลย ก็ยังคงจะโสดอยู่นะ แต่โสดแบบ happy โสดแบบมีความสุขนะคะ โสดแบบได้ทำอะไรหลายๆอย่าง สำหรับใครที่ไปแอบรักแอบชอบใครเนี่ยน่าจะได้ข่าวความจริงมานะคะว่าเขานั้นอาจจะไปมีคนรักอยู่แล้ว หรืออาจจะไปเปิดใจคบใครใหม่ยังไงก็ต้องเยียวยาหัวใจกันไปแล้วกันเนาะในช่วงโสดโสดแบบนี้นะคะ ก็อยากให้คุณ happy กับการทำงาน มีความสุขกับการทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ มองในเรื่องของอนาคตทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องจมปักอยู่กับความทุกข์เก่าๆละกันนะคะสำหรับใครที่รักครั้งเก่าวนกลับเข้ามานั้นพิจารณาดูดีๆอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะให้แอบมองว่าคุณยังไม่อยากลงเอยเท่าไหร่นะแต่ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะแต่ไพ่มันออกมาเป็นด้วยด้วยความเป็นราชินีไม้เท้าอะค่ะเป็นคนที่มีความรู้สึกอยากจะจัดการปัญหาในทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นถ้าคนรักเก่าจะต้องวนกลับมาจริงๆคุณมีความรู้สึกว่าปัญหาเก่าๆที่มันเคยจบไปนั้นมันไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วนะคะมันมันจบไปแล้วมันไม่สามารถที่จะกลับมารักกันเป็นแบบเดิมได้แล้วเราเองก็ปลดปล่อยไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องกลับมาแอบมองว่าคุณก็คุยนะแต่คุยแบบ คุยแบบมีระยะห่างคุยแบบเว้นเว้นระยะความสัมพันธ์แล้วก็ไม่พร้อมจะลงเอยกับเขาก็ถือว่าเป็นการวางความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ให้ความหวังของใครเพราะฉะนั้นนะคะคนโสดก็ ยังจะต้องโสดต่อไปนะจ๊ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงต้องขอบคุณนะคะในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ถ้าชอบในการอ่านไพ่ในการทำงานทำนายนะคะยังไงก็กดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะคะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ